สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำวิธีการค้ำบอนสวยๆนะคะสำหรับที่บางท่านอยากจะเอาไปประกวดบอนสีเนี่ยเขาค้ำกันยังไงนะคะ วันนี้ทางเรานะคะก็จะมาค้ำให้ดูกันนะคะว่าสวย ขนาดไหนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามกันได้ค่ะ อันนี้นะคะเราทำตามอาจารย์ที่เขา เคยสอนมานะคะ แล้วเราก็ค้ำเกือบหมดนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยด้วยนะคะ เพื่อนๆจะเอาไปทำตามก็ได้นะคะ การค้ำบอนสีนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ดีๆ เราจะเอาไม้ไปค้ำนะคะ เราจะต้องดูว่าก้านนอกก้านในเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ ใบเนี่ยเขาจะหันไปทางทิศไหนนะคะ เราก็สามารถจะค้ำได้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปถึงก็เอาไม้เสียบๆแล้วมันก็จะไม่เป็นรูปเป็นทรงสวยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาค้ำให้ดูค่ะว่า เราจะค้ำแบบไหนมันถึงจะสวยนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราจะค้ำต้นนี้ให้ดูนะคะ ต้นนี้นี่ยังไม่มีการค้ำบอนเลยนะคะ อันนี้คือหนุมานออกศึกนะคะเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะค้ำต้นนี้ให้ดูนะคะ ที่ดูเนี่ยก้านเขาละเกะละกะเลยหลังจากที่เราค้ำแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็มาดูวิธีการค้ำกันเลยค่ะว่าเราค้ำยังไงจัดทรงยังไงค่ะ เพื่อนๆอยากเอาบอนสีไปประกวดนะคะ ก็ลองทำตามนี้ดูนะคะ อาจจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนก็ได้ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราต้องเตรียมก้านลูกโป่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สายไฟนะคะ ไปถามตามร้านที่เขาขายสายไฟนะคะ ว่าสายไฟอ่อนๆนะคะ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยจะไปค้ำบอนส่วนมากเขาจะรู้นะคะเนี่ยค่ะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดประมาณสัก5 นิ้วนะคะ แล้ว3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งแล้วแต่ที่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการพันนะคะ พันวิธีก้านลูกโป่งแบบนี้ค่ะ นะคะ พันเข้าให้แน่นนะคะ แล้วก็ทำการ ไปค้ำค่ะทำไว้เยอะๆเลย อันนี้นะคะ ทางเราก็ได้ทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ดูอีกทีว่าเราจะค้ำแบบไหนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้ตัวบีบนะคะเนี่ยค่ะ บีบแล้วนะคะ บีบแบบนี้นะคะ ให้เขาแน่นนะคะ ถ้าเกิดเราไม่บีบแน่นเดี๋ยวเขาจะหลุดง่ายๆเลยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะจัดระเบียบของต้นก่อนนะคะ เพราะว่าการเขาก็พันไปพันมานะคะ เพราะเขารักกันนั่นเองนะคะ ก็เลยพันกันนะคะ เราก็จะจับแยกเขาซะหน่อยนะคะ จัดทรงให้เขาสวยให้เขาดูมีสง่าราศีสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จับเขาแยกออกมานะคะ แล้วก็ดูว่าเนี่ยบอนสีต้นนี้เนี่ยเขาจะไปทางไหนกันดีนะคะเพื่อนๆอ่ะพอเราจับเขาแยกเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็อ่ะเลือกใบเลยเอาใบแรกเราจะทำยังไงนี่เราใบแรกอยู่ด้านนอกนะคะ เราก็เอาก่อนเลยหยิบมานะคะ เสียบลงไปนะคะ แล้วก็วัดดูว่า เนี่ยมันขนาดไหนพอกดไปถึงสุดแล้วขนาดไหนมันจะถึงตรงคอใบพอดีแล้วก็เอามาตัดค่ะเพื่อนๆ เอามาตัดอย่างเงี้ยแล้วก็หักเลยค่ะ ดังเปาะแบบนี้เลยนะคะ ต้องดังเปาะด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าไม่ดังเปาะเดี๋ยวไม่สวย <laughs> นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เนี่ยค่ะ ค้ำแบบนี้เลยนะคะ ใบที่หนึ่งแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆค้ำไปจนถึงใบสุดท้ายเริ่มตั้งแล้วใช่ไหมอันนี้ลมพัดลมอะไรมาก็ไม่หักนะคะเพื่อนๆ
ก็เริ่ม
ก็จะสวยแล้วก็จะทรงสวยแล้วสามารถที่จะไปตั้งโชว์ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆส่วนด้านใบนี้นะคะ ใบใหญ่ด้านนอกนี่แล้วก็วัดเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆวัดว่าเขาจะ ระดับไหนนะคะ เสียบลงไปนะคะ แล้วก็จับเนี่ยค่ะ จับมาเสร็จแล้วก็ ตัด แบบนี้หักเปาะนี่ค่ะ แล้วก็เสียบเลยนะคะ ที่เขาทำบอนสีไปประกวดกันเขาก็จะใช้ไม้ค้ำแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เขาจะดูรูปทรงเขาสวยก็ทำให้เสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การค้ำบอนของเรานะคะ เห็นไหมคะ สวยเป็นพุ่มสวยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะไว้ด้านนอกนะคะ เพื่อที่จะให้เขาสีเข้มขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆอย่าใช้ไม้ไผ่แบบนี้นะ ถ้าจะใช้นะเพื่อนๆจะต้องเอาไม้ไผ่ไปแช่น้ำนานๆเลยนะคะ แล้วก็เอาออกมานะคะ แล้วค่อยใช้อันนี้นะคะ เราแช่น้ำไม่ได้ที่นะคะเขาก็จะขึ้นราแบบนี้นะคะ แต่ว่าแนะนำเอาก้านลูกโป่งดีกว่านะคะ อย่าเอาไม้ไผ่เลยนะคะ เพราะขึ้นราเนี่ยมันอาจจะมีผลกับใบบอนหรือว่ากิ่งบอนของเราได้ค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆการค้ำบอนของฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็เอาไปทำตามกันได้นะคะ แต่ว่า ถ้ามีคำแนะนำทำแบบนี้สวยกว่าหรือยังไงนะคะ ก็มาบอกกันได้นะคะ ฟาร์มคุณเป่งก็ยินดีนะคะ ได้ ยินดีรับคำแนะนำค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมฟาร์มคุณแม่เปล่งมาโดยตลอดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ขอลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีและไม้ฟอกอากาศและต้นไม้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ